ทำไมถึงอยากมาทำอะคาเดมี่ฟุตบอลครับ
อ่าก็เล็งมองเห็นว่าเด็กด้อยโอกาสมันเยอะ จริงๆก็อยากจะแค่ออกกำลังกายครับแค่ออกกำลังกายเฉยๆสุดท้ายแล้วก็พอเห็นเด็กมีศักยภาพเราก็สามารถที่จะ อ่าปั้นเขาและพัฒนาเขาได้ครับก็เลยอยากจะทำ academy เพราะว่าเด็กขาดโอกาสที่ไม่มีเงินไปเรียน academy ที่เสียเงินเยอะมากครับที่เวียงคุกเนี่ยครับ
อะคาเดมี่ของเรานี่มีค่าใช้จ่ายไหมครับ
ไม่มีเลยครับแม้แต่บาทเดียวจะมีก็จะมีให้ผู้ปกครองซื้อเสื้อเองครับเป็นเสื้อของทางเราแต่ก็คืออาจเราจะไม่จับเงินครับจะไม่จับเงินก็คือผู้ปกครองบางคนเขาไม่สะดวกเขาจะให้เราไปไปเป็นธุระให้แต่ส่วนมากก็คือเราจะไม่เอาอะไรเลยครับนั่นแหละครับแล้วส่วนค่าใช้จ่ายอย่างอื่นไม่มีฟรีหมด
ก็คือ อะคาเดมี่ที่นี่ก็คือเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายก็คือเราสอนฟรี
ฟรีหมด ใช่ครับ ฟรีหมดครับ
ส่วนค่าชุดแข่งชุดซ้อมอันนี้ก็
แล้วแต่ผู้ปกครองจะซื้อ
มีทางผู้ปกครอง support
ใช่ครับ
ปัจจุบันเรามีรุ่นอายุเท่าไหร่บ้างครับอะคาเดมี่เรา
ก็จะมีตั้งแต่หกปีถึงสิบสี่ปีครับ หกปีถึงสิบสี่ปีที่มากๆสุดก็จะเป็นช่วงอายุประมาณสิบเอ็ดถึงสิบสองครับจะเยอะหน่อย
อืม
นอกนั้นก็จะปะปลายไปหกปีเจ็ดปีแปดปีเก้าปีสิบปีก็เริ่มมาครับ
เรามีจำกัดไหมครับว่าเรารับตั้งแต่อายุเท่าไหร่ถึงอายุเท่าไหร่
ไม่ครับขอแค่มีใจมาเล่นรับหมดครับ คือมีใจมาสิ่งหนึ่งก็คือทำให้เขาได้ห่างจากมือถือ
ครับ
สิ่งเสพติดได้พัฒนาตัวเองเท่านั้นครับอายุเท่าไหร่มาได้หมดมีแค่ใจมาอย่างเดียวก็พอครับมีวินัยมา